สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาเก็บต้นส้มโอกันนะคะ นี่ ลูกลูกนี้ก็แก่แล้วนะคะเนี่ย แก่แล้วนะคะ นี่ค่ะ ว่านี่เบาหน่อย เก็บวางไว้นี่แหละ อันนี้ก็ใช่ อันนี้ก็ใช่นะคะ อันนี้ก็ใช่ เปื้อน เปื้อน อืม นี่ค่ะ แก่แล้วยัง อันนี้ก็ใช่แก่แล้วนี่ ตรงนี้แก่เยอะเลย ตรงนี้แก่เยอะเลยนะคะ ต้องเอาเก้าอี้มาขึ้นเก็บ อันนี้ก็ใช่ อันนี้แก่แล้วยัง ตรงนี้ก็เยอะเลยนะคะ ตรงนี้ก็เยอะเลยค่ะ เนี่ย เห็นไหมคะคุณผู้ชม ส้มโอของเรานะคะ ส้มโอของเราเยอะเลยนะคะเนี่ย ตรงนี้ก็เยอะเลยนะคะ เนี่ยแก่แล้วค่ะ เดี๋ยวให้หลานชายมาเก็บ อันนี้มันขึ้นยาก นี่ กิ่งมันเริ่มตายไปเรื่อยๆ นี่ค่ะ ดกค่ะ ดกค่ะ เอาบันไดมาขึ้นเก็บนะคะ ถ้าเราสอยมันตกมามันช้ำนะคะ ตรงนี้เยอะเลยค่ะ เนี่ยแก่แล้วค่ะ เก็บไม่ถึง ต้องขึ้นเก้าอี้ นี่ค่ะ นี่ค่ะ สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ จากส้มโอทองดีค่ะ